คายอ้อเริ่มทำงานแล้วว่างั้นก็เลยกลายเป็นว่า
อุ๊ยขนลุก
ปรากฏช้างเผือกขึ้นมา
อุ้ย บ่าวโจ้แป๊บนึงนะเธอพูดคำว่าคายอ้อทำงานเชื่อปะสาวไอขนลุก
อ่า อ่า เอาขนลุกเหมือนกันป้ายขนขนลุกขนเบิร์เลยคายอ้อทำงานแล้วครับปรากฏ
อืม
ช้างเผือกขึ้นมา ในหมู่บอกว่าคนทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาคนนี้เป็นใครทำไมโดดเด่นอะไรขนาดนั้นก่อนอื่นเลยเรามาฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกันก่อนดีกว่า
ค่ะ จ้ะ
สาวไอครับวันที่ สิบเจ็ด
ค่ะ
กรกฎาคมนี้นะครับภูมิใจนำเสนอภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็วันที่สิบห้านะคะที่ใกล้จะถึงนี้วันนี้วันที่สิบสามปะ
ครับวันที่สิบสองวันที่สิบสอง
อีกสองวันนะคะทุกคน เอาที่สิบสองเนาะ
พรุ่งนี้สิบสามวันเกิดอุ๋งอิ๋ง
เอ่อ เออลืมใช่แล้วก็อย่าลืมดูรายการพี่หม่ำด้วยนะ
ใช่วันพรุ่งนี้วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋ง อืมแล้วก็วันเกิดอุ๋งอิ๋งแล้วก็เขาจะมีอ่างานไหว้ครูคายอ้อที่จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นงานไหว้ครูที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ใช่ ค่ะ
ในวงการหมอลำครับ
อืม
อืมจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบสาม
ค่ะ
กรกฎาคมนะครับแล้วก็รอบสื่อมวลชนของทางคายอ้อจัดขึ้นที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์นะครับผมวันที่สิบห้ากรกฎาคมและฉายจริงฉายพร้อมกันทุกโรงภาพยนตร์ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อไว้ด้วยนะครับอ่ะมาพูดถึงงานออดิชั่นในวันนั้นนะครับปรากฏช้างเผือกขึ้นมาคายอ้อเริ่มทำงานแล้วคืออะไร
ค่ะ ค่ะ คือนะคะน้องคนเนี้ยชื่อน้องใหม่
ฮะ ที่เขาลงไว้นี่ละมั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมที่อายุสิบสามปีหรือ
ใช่บ่าวโจดีไซน์
อ๋ออ่ะขออนุญาตอ่านข้อมูลนิดนึงเนาะได้ไหม
ค่ะอ่ะได้เลยอ่านเลยอ่ะ
อ่ะ ทางเพจไก่โทนี่กระตาก เขาได้ลงไว้นะครับบอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจออดิชั่น
ค่ะ
บอกได้เลยว่างานนี้พบช้างเผือกประดับ วงหลายคน แต่ที่เป็นกระแสในชั่วข้ามคืนนะครับคงหนีไม่พ้นน้องใหม่ไต่ดาวคนนี้ที่บอสโจผู้บริหารค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยถึงกับจับเซ็นสัญญาในวันออดิชั่นกันเลยทีเดียว
ค่ะ
คนถามกันเกลียวกราวว่าเธอนั้นเป็นใครมาจากไหนนะครับข้อมูลเบื้องต้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เธอชื่อน้องใหม่อนันตยาชุมเสนานะครับเด็กอายุสิบสามปีจากจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นนักร้องนำวงโปงลางพุทไธศิลป์ อืมรอชมผลงานนางได้เลยบอกเลยว่าครบเครื่องคายอ้อเริ่มทำงานแล้วว่างั้นเขาลงไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
อืม ซึ่งทุกคนในวันออดิชั่นน่ะ น้องจับไมค์ร้องเพลง เพียงไม่กี่คำนะบอสโจ
อืม
บอสโจบอกหยุดรับเลยเซ็นสัญญายาวๆ
โอ้ยขนลุกอ่ะ
อืม พร้อมกับเสียงของอุ๋งอิงบอกว่าพ่อหนูชอบพี่น้องคนนี้
ครับ
เอาน้องคนเนี้ยมาอยู่กับหนูวงหนึ่งนะพ่อ
แต่ว่าช็อกอย่างหนึ่งสาวไอ
จ๋า
เหมือนเธอเคยมาแล้วเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจนะสำหรับข้อมูลตรงนี้นะคะบอโจ
นี่ไงทางทางเพจคุณอ่าไก่โทนี่กาตาเนี่ยได้ลงอันนี้ไว้บอกว่าย้อนชมภาพน้องใหม่เคยมาออดิชั่น
อ่ะ อ่า
แต่ยังไม่ผ่านจึงกลับไปฝึกฝนตัวเองเพิ่มเติม นี่แหละคือความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันเวลาก็หมุนวนมาอีกรอบหนึ่งวันนี้คือวันของเธอ
ค่ะ
วันที่เธอและครอบครัวนะครับเดินทางมาที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
ค่ะ
ต่อหน้าผู้บริหารอย่างบอสโจงานนี้ ถ้าเป็นภาษามวยก็เรียกได้ว่าเสริมอาวุธหนักเข้ามา
ค่ะ ค่ะอืม
เพิ่มเติมคือการฟ้อนลำที่งดงามเข้ามาเนี่ยอ่อนช้อยมากๆ อืมเสมือนได้ดูน้องออมแอมประทับร่าง
ค่ะ อันน่ะ
ทุกสายตาต้องหยุดมองจนแทบลืมหายใจเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า ผมชมสดๆยังยิ้มแก้มปริตลอดที่ชม
พูดถึงบอโจ ใช่
สู้ต่อไปเด้ออีลา
อืม
ใหม่อนันตยา
อืม
อีพอเอาใจซอยอุ้ยนี่ไง
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าน้องเคยมาแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงน้องบอกว่าเคยมาออดิชั่นกับพ่อแล้วรอบนึง
ค่ะ
ปีที่แล้ว
แสดงว่าน้องไปฝึกฝนพัฒนาฝีมือด้วยตัวน้องเนี่ยมีพรสวรรค์แต่ไปเพิ่มพรแสวง
อืม
เนี่ยแหละที่ที่บอสโจยมนินทร์ชอบนะคะก็คืออาจจะมองแล้วว่าอ่ะปีปีที่แล้วเนี่ยน้องพลาดตรงไหน
ครับ อืม
น้องไปพัฒนาตรงนั้นพอมาปีเนี้ยปุ๊บสิ่งที่น้องพัฒนาแล้วมันตอบรับตัวเองมันผลักดันตัวเองทำให้แบบว่าวันนั้นน้องทำผลงานออกมาได้ดีมากๆจนเตะตาผู้บริหาร
อืม ครับ อืม
เตะตาอุงอิงพี่แน็กนฤพลก็ยังชมไม่ขาดปาก
ครับผมอ่ะลองดูข้อมูลจากเพจนี้สิสาวอายที่เราส่งเพิ่งส่งให้เมื่อกี้เนี่ย
อ่ะค่ะอืมแล้วจะบอกนะทุกคน
อือฮึ
คอมเมนต์นะคะไม่ว่าจะเป็นทางเพจไหนที่เอ่อเอาน้องไปลงเนี่ยคือเป็นคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันก็คือชื่นชมน้องมากๆนะคะคือตอนนี้บอกเลยว่าวันออดิชั่นเนี่ยก็แจ้งเกิดน้องแล้วนะ
ครับ อืม
เป็นกระแสมากๆคือเรามองแล้วว่าเนี่ยถ้ามาขึ้นเวทีสาวน้อยแน่นอนว่าไฟเนี่ยทุกดวงนะจะจับจ้องมาที่น้องแน่ๆค่ะอืม
ครับผม อ่า
ค่ะ
ก็ตามนี้แหละเนาะอ่ะก็ฝากติดตามน้องใหม่ อนันตยา
น้องใหม่แล้วก็น้องใหม่ด้วย
น้องใหม่เป็นเป็นน้องใหม่ดาวรุ่งน้องใหม่ แล้วก็ชื่อน้องใหม่ด้วย
บาโจ
อายุสิบสามปีครับ
โจ นี่แหละอายุสิบสามปีเองนะบาโจ
อืม ฝากไว้ด้วยพี่น้องครับถือว่าเป็นคนที่มีแวว
แต่ความสามารถ
มีพรสวรรค์มากๆ ทั้งเสียง ทั้งหน้าตา แล้วก็ อ่อนช้อยลำสวยสวยเนาะ
อื
อ่ะฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากติดตามน้องใหม่อนันตยา
ม
ศิลปินคนใหม่ของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ด้วยนะครับผมอุ๋งอิ๋งก็เชียร์สุดใจจริงๆนะคนนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องครับ ภูมิใจนำเสนออีกแล้ว วันที่สิบเจ็ด
จ้ะ
กรกฎาคมนี้นะครับผมทุกโรงภาพยนตร์
จ้ะ
อุ้ยขนลุกบอกแล้วขนลุก มีหลายๆฉากที่เราชอบมาก เราไปดูแล้วเรามารีวิวกันหน่อยดีกว่าว่า คุณชอบฉากไหนมากที่สุด แต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ย รอบสื่อมวลชนเขาเนี่ย ถูกจองเต็มทั้งสองโรงเลยนะ นี่คือปรากฏการณ์ใหม่นะ
จริง
ครับ
คืออย่างเราเองเนี่ย เราเป็นคนอีสานอยู่แล้วเราก็ภาคภูมิใจในภาพยนตร์เรื่องเนี้ยแต่สิ่งที่เราอ่ะยังไม่รู้คำว่าคลายอ้อที่แท้จริงรวมไปถึงเรื่องราวของคายอ้อแล้วมันเป็นไปยังไงมายังไงแล้วก็เราพอเห็นนักแสดงนะคะบทแล้วก็คนเขียนบทแล้วนะมันทำให้แบบเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันพลาดไม่ได้นะ
ครับ
เราต้องไปดูให้ได้ต้องไปดูกับตาแล้ว feel ในการดูภาพยนตร์อ่ะเราไปดูในโรงอ่ะมันคนละ feel กันเลยนะกับการดูหน้าจอแก้วอ่ะ
ต้อง แมน แมน จริง อ่ะโอเค
อืม
แล้วพรุ่งนี้วันเกิดอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวเราจะมีคลิปมาฝากกันด้วยนะครับค่อย
อ่า
happy birthday อีหล่าเนาะพรุ่งนี้เนาะ
จ้ะพรุ่งนี้เดี๋ยวมา
โอเค
happy birthday อีหลาอีกทีนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ